ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการบรรยายนะฮะในส่วนของคณิตศาสตร์ระดับชั้นม ห้า นะครับในเรื่องของ แมทริกซ์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะเริ่มกันที่หน้า สิบหก นะครับใน ข้อ ห้า ใหญ่นะครับที่โจทย์สั่งว่าจงหาค่า x และ y ในแต่ละข้อนะครับสำหรับตรงนี้วันนี้นะครับเรามาดูนะฮะว่าโจทย์สไตล์แบบนี้นั้นเนี่ยนะฮะถือได้ว่าเป็นสไตล์ประยุกต์นะฮะเรามาดูนะครับว่าเราจะทำอย่างไรนะครับแล้วก็แก้ปัญหากันอย่างไรดีนะฮะ คราวนี้เรามาดูข้อหนึ่งกันครับเป้าหมายเราคือ x กับ y นะลูกเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะหา x กับ y นะฮะให้เจอนะรู้ว่า x กับ y นั้นเนี่ยนะฮะอ๋อมันมีค่านะฮะเป็นเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้นะฮะอ่ะอันนี้ก็คือโจทย์นะฮะทุกคนคงเอ่อเห็นนะครับนะ อ่ะคราวนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มต้นกันเลยลูกเราสังเกตนะครับว่านี่คือเมทริกซ์ตัวที่หนึ่งนี่คือเมทริกซ์ตัวที่สองเขียนติดกันก็หมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าอ่าตอบหน่อยฮะหมายความว่ามันคูณกันนั่นเอง แสดงว่าความรู้ตรงนี้เนี่ยนะฮะหนูจะต้องนำไปคูณกันนั่นเองลูกจุดนี้หนูต้องใช้ความรู้เรื่องการคูณเมทริกซ์ด้วยเมทริกซ์นั่นเองนะครับนะซึ่งตรงนี้คูณได้แน่นอนนะฮะนะไม่มีปัญหาครับตรงนี้นะครับโดยส่วนมากไม่ต้องไปเช็คก็ได้ลูกเพราะส่วนใหญ่โจทย์ก็จะกำหนดมาให้คูณกันได้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับนะ คราวนี้ถัดมาฮะเราเริ่มคูณกันเลยแล้วกันเริ่มต้นนะครับเราก็ต้องนึกถึงหลักการคูณหลักการคูณคืออะไรลูกพูด อ่านะฮะบางคนก็พูดผิดบางคนก็พูดถูกนะฮะอ่ะสิ่งที่ถูกต้องนะลูกก็คือเอาแถวของตัวหน้าคูณหลักนะฮะของตัวหลังลูกว่าจับหลักง่ายๆแถวคูณหลักนะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อแถวคูณหลักเริ่มต้นที่แถวแรกก่อนนะฮะก็คือแถวนี้นะฮะเรามาคูณหลักข้างหลังซึ่งมีหลักเดียวเพราะง่ายครับนะ คราวนี้นะฮะเริ่มต้นเลยแล้วกันนะลูกอ่าเอาแถวนี้คูณอันนี้ได้อะไรนะครับเดี๋ยวเราก็มาช่วยกันคิดครับ นำหนึ่งไปคูณ x ครับหนึ่งตัวนี้จะต้องคูณกับ x นะครับเพราะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะฮะก็คูณกันนะครับต้องคูณให้ถูกตำแหน่งด้วยนะฮะนอกจากจับแถวกับหลักถูกแล้วเนี่ยนะ สิ่งอื่นก็คือตำแหน่งก็ต้องถูกต้องด้วยนะฮะอันนี้ครูอ้อมจะย้ำเลยนะฮะหนึ่งคูณ x นะลูกมันจะได้ x ถูกไหมฮะอ่าครูอ้อมก็จะใส่สัญลักษณ์แมทริกซ์ไว้ตรงนี้นะลูก อ่าตรงนี้เลยเดี๋ยวมาดูกันซิว่ามันได้อะไรนะฮะสุดท้ายนะ หนึ่งคูณ x ได้ x ครับอ่าทดนิดนึงนะตรงนี้คือกระดาษทดครูอ้อมแล้วกัน x โอเคนะครับต่อไปฮะนำลบหนึ่งไปคูณ y มันจะได้ลบ y ลูกอ่าเพราะฉะนั้นนะฮะเราจะได้ตรงนี้ก็คือ x บวกลบ y ซึ่ง x บวกกับลบ y เนี่ยนะมันก็จะมีค่าเท่าไหร่ลูกอ่า x ลบ y นั่นเองนะครับอ่าเสร็จเรียบร้อยนะลูกนี่คือตำแหน่งแรกได้ x ลบ y โอเคนะฮะเรียบร้อยนะครับต่อไปเสร็จแล้วนะฮะ ผลที่ออกมาตรงนี้นะฮะถัดมาลูกมีแถวคูณหนึ่งหลักก็จบก็เสร็จไปต่อไปนำแถวสองลูกไปคูณกับหลักนี้เหมือนเดิมนะฮะ x คูณหนึ่งได้ x สองคูณ y ได้บวก สอง y โอเคนะฮะแล้วก็เอามาบวกกันลูกได้ x บวก สอง y ลูกอ่าต่อไปเท่ากับ อ่าเท่ากับอะไรเราก็ลอกเมทริกซ์ตัวนี้มานะครับอ่าเป็นสองกับสี่นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถามว่าเท่ากันไหมเท่ากันแน่นอนนะลูกเพราะมันจะได้อยู่ที่สองคูณหนึ่งถูกไหมก็คือสองแถวหนึ่งหลักนั่นเองนะครับนะอ่ะคราวนี้ต่อมานะลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนี่คือตำแหน่งแรกที่เราใช้คือความรู้เรื่องการคูณ step ต่อไปนะฮะความรู้ที่เราใช้คืออะไร step ต่อไปความรู้ที่ใช้ก็คือเรื่องการเท่ากันของเมทริกซ์ซึ่งเมทริกซ์จะเท่ากันเมื่อไหร่ลูกหนึ่งมิติเท่ากันสองหน้าตาสมาชิกเหมือนกันทุกตำแหน่งนะฮะมันก็จะเท่ากันทันทีเพราะฉะนั้นวันนี้การหา x และ y เราก็เลยต้องใช้ความรู้เรื่องการเท่ากันลูกก็คือ x ลบ y เนี่ยมันจะต้องมีค่าเป็นสองตามหลักเมทริกซ์ถูกไหมต่อไปนะฮะอีกสมการหนึ่งเนี่ยนะฮะคืออะไรครับ x บวกกับ สอง y นะฮะจะมีค่าเท่าไหร่ครับสี่นั่นเองตั้งชื่อเป็นสมการที่หนึ่งและสมการที่สองนั่นเอง ต่อไป step สุดท้ายนะฮะหรือขั้นตอนที่สามนั้นเราก็ใช้ความรู้เรื่องการแก้สมการสองตัวแปรลูกแค่นั้นเองนะฮะเราก็จะสามารถหา x กับ y ได้นั่นเองนะฮะอ่ะคราวนี้ครูอ้อมก็ต้องเพิ่มกระดาษทดให้กับพวกเรานะฮะ เดี๋ยวครูอ้อมจะลอกสมการมานะลูกเดี๋ยวส่วนนี้หนูลอกลงไปได้เลยนะครับ x ลบ y นะฮะเท่ากับสองฮะ x บวกกับ สอง y นะครับจะมีค่าเท่ากับสี่นะฮะตั้งชื่อเป็นสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองนะฮะอ่าแบบนี้นะครับคราวนี้ครูอ้อมก็จะกรอบปิดชั่วคราวอ่าแล้วเราก็จะมาแก้สมการกันดูวันนี้นะฮะดูซิว่าสมการของเราในวันนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นเท่าไหร่ คราวนี้นะครับหนูสังเกตนะลูกว่าสัมประสิทธิ์ของ x ข้างบนกับข้างล่างเนี่ยเป็นเลขเดียวกันคือเลขหนึ่งถูกไหมฮะ หนึ่ง x หนึ่ง x แต่ y นี่ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลือกที่จะกำจัดใครลูกอ่ากำจัด x ลูกเพราะว่าสัมประสิทธิ์ของ x นั้นเป็นตัวเลขเดียวกันนะครับเพราะเราก็จะกำจัด x ทิ้งไปเลยนะครับคราวนี้เสร็จแล้วนะฮะครูอ้อมก็จะเลือกนะครับก็คือเป็นสองลบหนึ่งแล้วกันนะเมื่อกำจัด x นะครับครูอ้อมก็จะเอาสมการลูกมาลบกันเพราะว่า x เป็นบวกทั้งคู่เราก็จะนำสองตั้งลบกับสมการที่หนึ่งนะฮะนะ สองตั้งลบหนึ่งได้อะไร x ลบ x เป็นศูนย์ลูกอ่านะโทษทีครับ x ลบ x ครูอ้อมต้องชี้ให้ถูกด้วยเพราะว่าครูอ้อมเอาสองตั้งใช่ปะ x ไปลบ x เป็นศูนย์ลูกต่อไป สอง y ไปลบ y ตัวนี้ได้อะไรทดให้ดู สอง y นะฮะ ไปลบกับลบ y ตรงนี้หนูต้องระวังให้ดีนะลูกลบตัวนี้มาจากตรงนี้นะฮะลบตรงนี้เป็นค่าของ y ที่ติดลบอยู่แล้วในสมการนะลูกเพราะฉะนั้นคนลบกันคนละอย่างนะฮะ ต่อไปเสร็จแล้วนะฮะฝั่งขวามือฮะเอาสี่ตั้งลบสองนะฮะก็จะได้อยู่ที่สองนั่นเองนะฮะต่อไปเสร็จปั๊บต่อฮะลบวงเล็บเดี๋ยวลบมันจะกลายเป็นบวก y ครับ อ่าเท่ากับสองฮะ สอง วาย บวก y ได้อยู่ที่ สาม วาย เท่ากับสองฮะ ต่อไปนะครับกำจัดเลขสามออกจากตัว y เสียโดยการเอาสามหารทั้งสองข้างกับสมการนะฮะตัดไปนะฮะก็จะได้ y อยู่ที่เท่าไหร่ฮะเศษเป็นสองส่วนเป็นสามนั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือค่าของ y ในวันนี้นะครับเราได้ผลลัพธ์ออกมาเท่านี้ฮะ ต่อไปเสร็จแล้วนะครับเมื่อได้ค่า y เสร็จแล้วยังไม่พอเพราะว่าโจทย์นั้นต้องการค่า x ด้วยถูกไหมฮะเพราะเราก็หาค่า x ลูกโดยการแทนค่าลงไปในสมการลูกเลือกสมการหนึ่งหรือสองมาสักหนึ่งสมการนะลูกเพื่อที่จะใช้ในการหาค่า x ครับครูอ้อมเลือกสมการแรกแล้วกันอ่า ต่อไปเสร็จแล้วนะลูกหนูแทนค่า y ลงไปนะฮะก็คือเศษสองส่วนสามนะครับเท่ากับสองฮะต่อไปเสร็จแล้วกำจัดลบสองส่วนสามโดยการย้ายข้างออกไปลูกก็จะได้ x เท่ากับอะไรฮะสองบวกสองส่วนสามลูกแบบนี้ ขั้นสุดท้ายนะฮะในการคิดเลขตรงนี้ทำยังไงนะฮะหนูเอาสามขึ้นไปคูณสองแล้วบวกสองลูกแค่นั้นเองนะฮะสาม สองเป็นหก หกบวกสองได้แปดลูก ข้างล่างเท่าเดิมลูกก็คือเป็นสามนั่นเองนะฮะอ่าโอเคเรียบร้อยลูกวันนี้ได้ x เป็นแปดส่วนสามนะฮะส่วน y นั้นเนี่ยนะฮะก็เป็นสองส่วนสามนั่นเองนะครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะคราวนี้นะครับได้ x ได้ y เสร็จปั๊บนะฮะต่อไปลูกเราไปดูกันต่อนะฮะในข้อต่อไปอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโจทย์ประยุกต์นะฮะของการคูณเมทริกซ์กับการเท่ากันนะลูกเวลาสอบเนี่ยมันจะมารวมกันแบบนี้แหละนะฮะอ่ะคราวนี้ผ่านไปนะครับเราก็สรุป x กับ y ในข้อนี้ไว้สักนิดหนึ่งนะฮะ x เท่ากับนะฮะแปดส่วนสามนะครับ ส่วน y นั้นเนี่ยนะฮะเท่ากับเศษเป็นสองส่วนเป็นสามลูกโอเคเรียบร้อยนะครับ อ่ะคราวนี้ต่อไปนะลูกเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะพลิกไปดูหน้าถัดไปส่วนข้อสองเนี่ยนะฮะครูอ้อมก็จะเอาไว้ให้เราทำดูนะครับว่าได้คำตอบหรือเปล่านะฮะสำหรับความสามารถของตัวเองนะครับ คราวนี้ต่อไปฮะเราไปดูกันต่อในหน้าสิบเจ็ดกันเลยนะครับนะในหน้าสิบเจ็ด สิบห้า สิบหกแล้วก็สิบเจ็ดนะฮะโอเค อ่าโอเคลูกหน้านี้นะฮะเดี๋ยวครูอ้อมก็จะทำให้ดูอีกสักข้อหนึ่งนะครับเพื่อเอ่อเป็นแนวทางนะฮะในการคำนวณนั่นเองนะฮะ อ่าโอเคนะครับเอ่อคราวนี้นะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสิครับว่าข้อที่ครูอ้อมจะเฉลยนะฮะจะเป็นข้อไหนนะฮะในวันนี้นะฮะครูอ้อมเลือกเอ่อที่จะ เฉลยในข้อนี้ละกันข้อที่สามละกัน นะฮะนะลองมาดูข้อสามกันดีกว่านะครับเพราะข้ออื่นนี่ง่ายอยู่นะฮะครูอ้อมก็เลยคิดว่าจะเออจะไม่เฉลยตรงนั้นดีกว่านะครับ เอ่อสำหรับข้อที่สามเนี่ยนะฮะก็จะคล้ายๆข้อแรกเท่าแต่ว่าเราจะต้องนะครับเอ่อคูณแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็สมการเองเนี่ยนะฮะมันก็คงจะยากขึ้นในระดับหนึ่งนะครับนะ อ่ะคราวนี้มาดูกันนะครับว่าเอ๊ะข้อนี้นะฮะจะเฉลยอะไรกันนะฮะในวันนี้นะ เอ่อสำหรับตัวนี้นะครับ เริ่มต้นเราใช้ความรู้การคูณก่อนลูกนะฮะเราก็นำแถว ไปคูณกับหลักตรงนี้นะฮะตรงนี้คูณกันได้แน่นอนนะครับแล้วก็ได้มิตินะครับก็คือเอ่อน่าจะเป็นสองคูณหนึ่งนะครับคูณสองแถวหนึ่งหลักนั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้ได้อะไรนะฮะเดี๋ยวเราก็นำมาใส่ที่ตรงนี้นะลูกอ่ะครูอ้อมใส่สัญลักษณ์เมทริกไว้ก่อนแล้วก็เท่ากับ เมทริกแปดสี่นะฮะโอเคเขียนไว้ตรงนี้นะครับ คราวนี้ต่อไปนะฮะเสร็จเรียบร้อยครับลองคูณดูนะฮะนำสองลูกไปคูณกับ x หนูจะได้อยู่ที่ สอง เอ็กซ์ นำสามไปคูณ y หนูได้อยู่ที่ สาม วาย แล้วก็เอามาบวกกันได้เป็นหนึ่งค่าก็คือ สอง เอ็กซ์ บวกกับ สาม วาย นั่นเองนะฮะอ่ะตอบมาเท่านี้นะฮะ ต่อไปเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ นำแถวนี้ลูกก็คือแถวที่สองไปคูณหลักนะครับก็จะได้ออกมาตัวหนึ่งนะฮะเอาสามไปคูณ x ได้อยู่ที่ สาม เอ็กซ์ เอาสองไปคูณ y ได้อยู่ที่ สอง วาย นะฮะแล้วคราวนี้หนูก็เอามารวมกันได้อยู่ที่ สาม เอ็กซ์ บวกกับ สอง วาย ครับโอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะฮะหนูสังเกตได้ว่านะฮะตรงนี้เป็นสองคูณสองใช่ไหมอ่าเขียนมิตินิดนึงนะลูกแล้วก็ตรงนี้นะครับก็เป็นสองคูณหนึ่ง ใกล้กันคูณกันได้แน่นอนผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ลูกสองคูณหนึ่งก็คือสองแถวกับอีกหนึ่งหลักนะครับหนึ่งแถว หนึ่งแถวก็รวมเป็นสองแถวอันนี้ถือว่าเป็นค่าเดียวกันก็คือหนึ่งหลักนั่นเองนะครับเพราะมันถูกต้องทุกประการนะครับสำหรับตรงนี้นะ คราวนี้ต่อไปนะฮะเราก็แก้สมการลูกใช้ความรู้การเท่ากันนะฮะซึ่งเราจะได้ว่าตำแหน่งเดียวกันย่อมมีค่าเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นสมการแรกนะครับที่หนูจะได้ก็คือ สอง เอ็กซ์ บวกกับ สาม วาย จะมีค่าเป็นแปดสมการที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับ สาม เอ็กซ์ นะฮะบวกกับ สอง วาย นะฮะก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ฮะสี่นั่นเองนะครับเป็นสมการที่สองนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ อ่ะคราวนี้ต่อไปนะลูกลอกในส่วนนี้ลงไปนะเดี๋ยวว่างก็ต้องใช้กระดาษทดเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเอ่อน่าจะต้องเขียนกันยาวพอสมควรนะฮะ อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวครูอ้อมก็จะลอกลงไปในกระดาษทดครูอ้อมแล้วคราวนี้ สอง เอ็กซ์ นะฮะบวกกับ สาม วาย เท่ากับแปดนะฮะอ่านี่ก็คือเป็นสมการที่หนึ่งนะครับ ต่อไปอีกสมการหนึ่งนะฮะก็คือ สาม เอ็กซ์ บวกกับ สอง วาย นะครับเท่ากับสี่ฮะเป็นสมการที่สองดูกันนี้โอเคเรียบร้อยนะฮะ อ่าคนนี้ครูอ้อมก็ปิดไปนะครับอ่าคราวนี้ถัดมาลูกเรามาดูกันสิครับว่าข้อนี้เราจะแก้สมการยังไงบางคนเห็นในเว็บเนี่ยโอ้โหไม่อยากคิดแล้วอะนะฮะดูยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตรงนี้เป็นความรู้ของม.ต้นลูกม.สามนะฮะอยู่ในเรื่องของกราฟนะครับนะที่เราเคยเรียนกันมานะครับคราวนี้หนูสังเกตนะครับว่าสัมประสิทธิ์ของ x บนกับ x ล่างก็ไม่ไม่เท่ากันนะลูกก็คือมันเป็นคนละเลขกัน ข้างล่าง ของ y ครับก็คนละเลขกันอีกนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นสมการสองตัวแปรอย่างยากก็ว่าได้นะครับหลายคนบอกนั้นถ้ายากก็ไม่ต้องคิดอ่าไม่เป็นแบบนั้นลูกเราต้องคิดนะครับนะ คราวนี้ต่อไปนะครับเราก็ต้องกำหนดเป้าหมายก่อนว่าเราจะกำจัดใครนะครับอ่าวันนี้ครูอ้อมเลือกกำจัด y บ้างแล้วกัน ถ้ากำจัด y หนูจะต้องทำให้นะครับสัมประสิทธิ์ของ y เนี่ยมันเท่ากันลูก นะฮะถามว่าเท่ากันที่เท่าไหร่ในเมื่อตรงนี้เป็นสามเป็นสองนะลูกเราก็อาจจะหาคอรนอของสามกับสองก็ได้ซึ่งคอรนอของสาม สองเนี่ยนะมันก็คือหกถูกไหมอ่าคอรนอนะฮะของเลขสามกับเลขสองมันเป็นหกลูก เขียนไว้ตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นหนูจะต้องทำตรงนี้ให้มันเป็นหก ตรงนี้ก็ต้องเป็นหกเพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นต้องเอาสมการหนึ่ง คูณอะไรลูกสามคูณอะไรได้หก สองครับนี่แบบนี้ฮะและหนูต้องนำสมการที่สอง คูณอะไรเข้าไปที่หน้าจุดนี้ลูกมันถึงจะได้หกครับอ่าคูณสามนั่นเองนะฮะอ่ามันก็จะออกมาอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้ต่อไปนะลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะเราก็นำสองไปคูณสมการหนึ่งคูณอย่างไรคูณทุกตัวเลยครับตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับซึ่งก็จะได้อยู่ที่ สี่ เอ็กซ์ บวกกับ หก วาย เท่ากับสิบหกนะฮะเป็นสมการที่หนึ่งครับ ต่อไปเอาสามไปคูณสมการนี้นะฮะได้อยู่ที่ เก้า เอ็กซ์ ครับบวกกับตรงนี้สามคูณเข้าไปลูกเป็น หก วาย เท่ากับสามไปคูณสี่ได้อยู่ที่สิบสองนั่นเองเป็นสมการที่สองนะฮะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเราสังเกตนะครับหลังจากที่เรานำนะครับเอ่อ หนึ่งกับสองคูณสองและสามตามลำดับแล้วนั้นตรงนี้ก็จะ ตรงหน้า y นะลูกมันก็จะเท่ากันเป็นบวก หก วาย กับบวก หก วาย คราวนี้นะครับต่อไปครูอ้อมขอเปลี่ยนชื่อสมการนิดนึงนะลูกเดี๋ยวจะซ้ำข้างบนตรงนี้เอาเป็นสามนะตรงนี้เป็นสี่แล้วกันนะครับต่อไปเสร็จแล้วนะครับให้หนูนำสมการที่สามเนี่ยนะครับมากระทำกับสมการที่สี่ทำอย่างไรดูเป้าหมายกำจัด y ใช่ไหม มี หก วาย กับบวก หก วาย นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนำมาลบกันแล้วมันก็จะกลายเป็นศูนย์ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นการกำจัดก็คือการทำให้หายไปหรือการทำให้มันเป็นศูนย์นั่นเองนะฮะอ่ะโอเคนะครับคราวนี้ต่อไปเราลองเอาสามลบสี่ลองดูได้อะไรนะครับ เอ่อ สี่ เอ็กซ์ ลบกับ เก้า เอ็กซ์ มันก็จะเหลืออยู่ที่ลบ ห้า เอ็กซ์ ถูกไหมครับอ่าเป็นแบบนี้นะฮะส่วนตรงนี้นะลูกก็หายไปถูกไหมครับต่อไปเสร็จแล้วนะฮะเอาสิบหก เอ่อนะฮะเอาสิบหกไปลบกับสิบสองลูกเหลือเท่าไหร่ครับเหลืออยู่ที่สี่นั่นเองนะฮะต่อไปครับเราจะเหลืออยู่ที่ ห้า เอ็กซ์ เท่ากับสี่ต่อไปหนูกำจัดเลขห้าครับโดยการเอาลบห้านี่หารทั้งสองข้างเลยแบบนี้นะครับอ่าลบห้าหารไปเลยนะฮะอ่าโอเคนะ หารเสร็จตรงนี้ก็หมดไปก็จะเหลือ x นะครับเท่ากับอะไรนะฮะ ข้างบนเป็นบวกข้างล่างเป็นลบหารกันย่อมติดลบนะฮะลบอะไรฮะเศษเป็นสี่ส่วนเป็นห้านั่นเองนะครับอ่านี่ก็คือค่า x ของเรานะฮะได้แล้วนะครับลบเศษสี่ส่วนห้าลูก ต่อไปนะครับเมื่อเราหาค่า x เสร็จแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับเพราะโจทย์ต้องการค่า y ด้วยเพราะฉะนั้นนะครับหนูก็เลือกมาหนึ่งสมการลูกที่ใช้ในการหาค่าของ y นะฮะเรามาดูสิครับว่าเราควรจะเลือกสมการไหนนะครับอ่ะก่อนที่จะไปตรงนั้นนะครับลอกไว้สักนิดหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยครูอ้อมจะเลือกสมการที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับอ่า สอง เอ็กซ์ นะฮะบวกกับ สาม วาย ลูกเท่ากับแปดเอามาหาค่าของ y นะฮะ ต่อไปนะครับหนูแทนค่า x ลงไปณตำแหน่งนี้ลูกโอเคไหมแทนค่า x ลงไปนะครับอ่าเดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะครับ ก็จะได้เป็นดังนี้ฮะสองคูณ x x ก็คือลบเศษเป็นสี่ส่วนเป็นห้าครับบวกกับสามคูณ y ไม่รู้ครับเท่ากับแปดลูกแบบนี้ คราวนี้ต่อไปเสร็จแล้วนะครับคิดต่อที่ลูกตรงนี้เอาสองนะฮะตรงนี้ส่วนหนึ่งลูกเอาสองขึ้นไปคูณลบสี่ได้ลบแปดนะฮะส่วนเป็นห้าครับ บวกกับ สาม วาย ลูก เท่ากับแปดนี่มันจะออกมาแบบนี้ ต่อไปเสร็จแล้วนะครับ เรากำจัดสามและลบแปดส่วนห้านะลูกออกจาก y เสียนะครับแค่นั้นเองนะฮะ คราวนี้เนี่ยวิธีการกำจัดก็ไม่ยากหนูย้ายข้างเศษส่วนตัวนี้ไปเลยก็ได้นะครับคิดแบบง่ายๆนี่แหละนะย้ายไปแล้วนะครับฝั่งซ้ายก็จะเหลือแค่ สาม วาย ส่วนแปดเหมือนเดิมลบแปดส่วนห้าย้ายไปมันจะเปลี่ยนเครื่องหมายตัวมันเองครับเป็นบวกแปดส่วนห้าลงก็จะออกมาอย่างนี้ อืมอ่ะต่อไปกูว่ามาต่อตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ สาม วาย ครับเท่ากับแปดบวกแปดส่วนห้าได้เท่าไหร่หนูก็นำห้าเนี่ยไปคูณแปดลุงเทคนิคการคิดนะห้าคูณแปดได้สี่สิบ สี่สิบบวกแปดได้สี่สิบแปดลูกได้อยู่ที่สี่สิบแปดส่วนเป็นห้า เหมือนเดิม ต่อไปกำจัดเลขสามออกจาก y ลูกโดยการเอาสามหารทั้งสองข้างนะฮะหนูก็หารสามแบบนี้ฝั่งนี้ครูอ้อมขอเขียนหารแบบนี้นะลูกเพราะว่ามันอยู่ในรูปเศษส่วนนะครับจะได้มองง่าย ปั๊บปั๊บหมดนะฮะเพราะฉะนั้นนะจุดนี้ก็จะเหลือแต่ y เท่ากับสี่สิบแปดส่วนห้านะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณสามส่วนหนึ่ง หนึ่งส่วนสามนั่นเองนะฮะต่อไปตัดเลขครับ สามกับสี่สิบแปดแนวนี้เราสามารถนำแม่สามนะลูกมาหารทำให้มันต่ำได้สาม หนึ่ง สามลูกสามอะไรได้สี่สิบแปดครับ สาม หนึ่ง สาม สาม หก สิบแปดนั่นเองนะฮะเพราะว่าได้ข้างบนเป็นสิบหกลูกต่อไปขั้นตอนสุดท้ายครับ นำสิบหกไปคูณหนึ่งได้อยู่ที่สิบหกครับห้าคูณหนึ่งได้ห้าเพราะฉะนั้นคำตอบนะฮะของค่า y คือเศษสิบหกส่วนห้านั่นเองนะฮะนี่ก็คือผลลัพธ์ที่เราได้นะครับในวันนี้นะลูกเดี๋ยวคราวนี้ก็จดลงไปนะครับสำหรับคำตอบในข้อที่สามครับผม โอเคนะครับจดเสร็จเรียบร้อยนะครับครูอ้อมก็จะนำมันออกไปนะครับ คราวนี้นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะในข้อสี่นะลูกกับข้อห้านั้นนะครับเราสังเกตตำแหน่งนี้นะลูกมันคือเมทริกซ์เอกลักษณ์นะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะคูณนะครับให้ใช้เมทริกซ์เอกลักษณ์เข้าช่วยลูกและหนูจะหาคำตอบได้ไวสำหรับข้อที่สี่และข้อที่ห้านะครับต่อไปเสร็จแล้วนะครับวันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่กันต่อเลยนะฮะในส่วนท้ายๆนะครับก็คือเรื่องของ transpose นะฮะ อ่า transpose ของเมทริกซ์นะครับ คืออะไร transpose นะครับก็คือเป็นสิ่งที่ใช้ในการสร้างเมทริกซ์ใหม่ย้ำอีกรอบนะครับ transpose เป็นกระบวนการที่ใช้ในการนะฮะสร้างเมทริกซ์ใหม่นั่นเองนะครับนะวันวันนี้รู้จัก transpose แล้วนะ คราวนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ เราจะใช้ transpose นะครับสร้างเมทริกซ์ใหม่อย่างไรก็คือว่าเราจะมีเมทริกซ์เดิมมาให้แล้วให้หนูเนี่ยนะสร้างเมทริกซ์ใหม่ขึ้นมาโดยอาศัยเมทริกซ์เดิมซึ่งเครื่องมือที่นำมาใช้ในการสร้างใหม่คือ transpose คราวนี้เนี่ยนะครับ transpose เนี่ยนะฮะเราทำอย่างไรล่ะ นะฮะมีวิธีการสร้างใหม่อย่างไรก็คือหนึ่งครับวิธีการแรกนะฮะ นำนะฮะแถว นะครับไปเป็นหลักครับ นำแถวไปเป็นหลัก ในทางกลับกันลูกแนววิธีที่สองนะครับก็คือนำ หลัก ไปเป็น แถวครับมันจะกลับกันลูกเพราะมันจะมีสองแนวทางหนูเอาแถวเป็นหลักหรือหลักเป็นแถวก็ได้นะฮะนี่คือวิธีการของ transpose นะครับนะ คราวนี้ต่อไปนะฮะเพราะวันนี้ต้องย้ำตัวเองนะว่า transpose คืออะไร transpose ก็คือเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างเมทริกซ์ใหม่นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการสร้างก็คือนำแถวเป็นหลักหรือหลักเป็นแถวนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้นะคราวนี้เรามาดูตัวอย่างข้างล่างกันดูตัวอย่างข้างล่างอ่าตรงนี้นะฮะ สำหรับตัวอย่างข้างล่างเช่นตัวนี้ลูกนะฮะคราวนี้นะครับวิธีการที่ครูอ้อมจะใช้นะครับในการทำวันนี้เนี่ยนะคืออะไรก่อนจะไปตรงนั้นขอพูดถึงสัญลักษณ์ transpose นิดหนึ่งนะ สัญลักษณ์ของมันจะใช้ตัว t เล็กนะลูกแล้วก็เป็นเป็นจุดที่อยู่ณตำแหน่งเลขชี้กำลังนะครับเพราะว่าถ้าหนูเห็น a ยกกำลัง t t ตัวนี้หมายถึง transpose ของ matrix A นั่นเองนะครับเข้าใจตรงกันนะครับคราวนี้ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการสร้างลูกวันนี้เราจะใช้วิธีนี้ลูกก็คือนำแถวไปเป็นหลักนะฮะ อ่าโอเคนะครับครูอ้อมทำให้ดูเลย เพราะฉะนั้นนะฮะตรงนี้เราก็เลยได้ใหม่ว่า a ยกกำลัง t ลูกอ่าครูอ้อมเขียนใกล้ๆเราจะทำเป็น transpose นะฮะได้อะไรครับอ่า นำแถวไปเป็นหลักนี่คือแถวลูก หนูเอาแถวนี้นะลูกมาทำเป็นหลักก็คือเอาตัวเลขจากที่มันนอนหนูก็เอามายืนแบบนี้ครับนี่แค่นี้ ต่อไปเสร็จแล้วอีกแถวที่สองลูกนำแถวมายืนนอนเอาให้มันยืนครับแค่นั้นเองก็จะกลายเป็นหก สิบนะฮะแล้วก็อะไรฮะลบสองนั่นเองนะครับนี่คือ a ยกกำลัง t ลูกจบเลยแค่นี้เองนะฮะง่ายๆนี่ก็คือวิธีการ transpose matrix นะครับไม่ได้ยากเลยนะครับ อ่าโอเคนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวอย่างของการทำ transpose นะครับนะอ่ะคราวนี้ถัดมานะลูกมาดูตรงนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับอีกนิดหนึ่งนะฮะอ่ะครูอ้อมยกตัวอย่าง ให้ดูนิดหนึ่งตรงนี้ฮะตรงแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหก นะฮะ เอ่อสำหรับตรงนี้เนี่ยนะครับนะ ถามว่ายากไหมนะฮะตรงนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรก็ง่ายๆครับอ่ะครูอ้อมยกตัวอย่างให้ดูสักข้อหนึ่งเช่นข้อสามอย่างเงี้ย t กำลัง t เท่าไหร่นะครับอ่าเราก็จัดการเลยแหละครับวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะฮะต่อไปครับนำแถวเป็นหลักหรือหลักเป็นแถวก็ได้นะครับครูอ้อมเลือกแถวมาเป็นหลักได้เป็นห้า สาม นะฮะต่อไปแถวที่สองลูกเอามันมายืนครับหกแล้วก็ลบสองนั่นเองนะครับโอเคเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะนี่คือสี่ transpose ครับ อ่ะคราวนี้ต่อไปนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเรามาดูตรงข้างล่างกันสักนิดหนึ่งนะฮะตรงนี้ฮะ เอ่อตรงนี้นะฮะ สาม เอ ยกกำลัง t ตรงนี้โจทย์ข้อนี้นะลูกเราต้องทำความรู้อะไรบ้างนะฮะก็คือว่าหนูจะต้องนำนะครับเอ่อสามเนี่ยไปคูณเมทริกซ์ A transpose เพราะหนูจะต้องทำการ transpose เมทริกซ์ A ก่อนนะครับนะแล้วค่อยคูณสามเข้าไปนะครับนะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาหาด้วยกันเลยครับ อ่านะฮะครูอ้อมใช้กระดาษทดอีกครั้งนะครับ A transpose ลูกคืออะไรบ้างนำแถวเป็นหลักนะลูกได้ดังนี้ฮะก็คือสอง หนึ่งลบสามฮะ ต่อไปครับสี่ลบสองนะครับแล้วก็ลบสามฮะ ต่อไปแถวสุดท้ายครับสอง หกแล้วก็หนึ่งครับโอเคนะอันนี้คือค่าของ A ยกกำลัง t ครับโอเคเรียบร้อยนะฮะต่อไปนะครับเราจะไปหาค่าอีกตัวหนึ่งครับก็คือค่าของใครครับ สาม เอ ยกกำลัง t รู้ว่ามันมีค่าเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวผมเขียนข้างล่างแล้วกันนะครับ อ่า สาม เอ ยกกำลัง t นะลูกอ่าหนูก็เอาสามคูณเข้าไปแค่นั้นเองนะฮะสามคูณทุกตัวเลยครับสาม สอง หก สาม สี่ สิบสอง สาม สอง หกครับสามคูณลบสามลบเก้าครับสามอ่านะครับครูอ้อมลัดแถวซะแล้วลูกสามไปคูณสาม สามไปคูณหนึ่งตรงนี้ได้สามนะลูกแก้ไขนะสามนะครับ ต่อไปเสร็จแล้วนำสามไปคูณลบสองได้ลบหกนะฮะสามคูณหกได้สิบแปดครับนี่คือแถวสองต่อไปแถวสามฮะสามไปคูณลบสามได้ลบเก้าลูก สามไปคูณลบสามก็ได้ลบเก้าแล้วก็สามไปคูณหนึ่งก็ได้สามลูกอ่ะนี่ก็คือค่าของ สาม เอ ยกกำลัง t เดี๋ยวจดคำตอบนี้ลงไปนะครับ โอเคนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้เวลาก็ได้หมดลงพอดีนะครับเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ